สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเลือก กองทุนรวมตราสารหนี้กันนะครับว่าผมมีวิธีการในการตัดสินใจแล้วก็เลือกกองทุนรวมตราสารหนี้อย่างไรบ้างนะครับ สำหรับข้อมูลที่เราจะต้องพิจารณาในการเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยที่ผมคิดว่าทุกท่านควรจะต้องรู้ก่อนก็คือ ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่เราสามารถลงทุนได้เนี่ย เราลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.ไหนได้บ้างนะครับอย่างบางคนเนี่ย เปิดแต่บัญชีกองทุนของธนาคาร กสิกรกรุงไทยกรุงศรีเนี่ยส่วนมากเนี่ยข้อจำกัดก็คืออย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนแล้วว่า มันก็จะซื้อกองทุนได้เฉพาะในเครือของเขานะครับในเครือของกสิกรในเครือของกรุงไทยในเครือของกรุงศรีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยเปิดบัญชีนะครับเป็นพวกฟันซุปเปอร์มาร์ทนะครับอย่างที่ผมเคยแนะนำของพวกโนมูระของ Finnomena นะครับหรือของ บริษัทฟิลิปนะครับอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบบัญชีเดียวซื้อได้หลายบลจ.ซื้อได้หลายกองทุนหลายธนาคารนะครับก็จะสะดวกมีความคล่องตัวมีความหลากหลายในการที่จะเลือกกองทุนมากกว่านะครับ ประเด็นที่2ที่เราจะต้องนำมาพิจารณาในการเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้ก็คือเป้าหมายในการลงทุนของเรานะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนก่อนที่เราจะเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ย เราต้องคิดก่อนว่าเราจะเก็บเงินเนี่ยผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้นี้เนี่ย ไว้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับอย่างบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อเอาไว้เก็บเพื่อเป็นเงินดาวซื้อรถนะครับอย่างบางคนบอกว่าผมเอาไว้เก็บเป็นเงินสำรองฉุกเฉินครับ อย่างบางคนบอกว่าอ๋อผมจะเอาไว้ไป จ่ายค่าประกันหรือว่าอย่างบางคนอาจจะบอกว่าผมจะเอาไว้ ไปเป็นทริปท่องเที่ยวต่างประเทศตอนสิ้นปีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป้าหมายแต่ละการลงทุนเนี่ยนะครับ มันจะมีระยะเวลาในการที่เราจะเก็บเงินเนี่ยที่ไม่เท่ากันอีกนะครับบางเป้าหมายเนี่ยอย่างเช่นดาวรถเนี่ยเราอาจจะมีระยะเวลาเก็บถึง2ปี3ปีในการเก็บเงินดาวรถนะครับหรือดาวบ้านอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะเก็บผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้เพื่อที่จะเอาไปแค่ ชำระเบี้ยประกันชีวิตเอาไปซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวซึ่งบางทีเนี่ยแค่6เดือน1ปีโอเคเราต้องขายกองทุนออกมาจ่ายชำระค่าพวกนี้แล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะต้องเลือกกองทุนนะครับระยะเวลาของกองทุนเนี่ยให้มันเหมาะสม กับระยะเวลาที่เราจะใช้เงินด้วยนะครับอย่างที่3นะครับที่จะต้องมาดูก็คือกองทุนที่เราจะซื้อเนี่ยมันมีความผันผวนแล้วก็มีผลตอบแทนในอดีตเนี่ยประมาณเท่าใดนะครับเราก็ควรจะเลือกกองทุนที่มันมีลักษณะผันผวนไม่มากนักนะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับก็คือคิดว่าก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือแต่ละกองทุนเนี่ย ก็จะมีมูลค่าในการซื้อครั้งแรก แล้วก็การซื้อครั้งต่อไปเนี่ยที่แตกต่างกัน บางกองเนี่ย1บาทก็ซื้อได้ บางกองต้อง500บางกองต้อง1ถึง 2,000 มันจะได้มาเลือกกองทุนให้มันเหมาะสมกับบัตเจตกับเงินทุนที่เราสามารถตัดเก็บออมได้ในแต่ละเดือนด้วยนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมจะเอาไว้พิจารณาในการเลือก กองทุนรวมตราสารหนี้ แต่ทีนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปลอง กรองหาข้อมูลตราสารหนี้นะครับ ที่เราจะลงทุนเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มนะครับ2เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์แรกก็เจ้าเดิม Finnomena แล้วก็เว็บไซต์ที่2ครับก็คือ wealthmagik ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองกรองให้ทุกท่านดูว่าผมใช้2เว็บไซต์นี้ในการกรองหาอย่างไรบ้างครับ สำหรับเว็บไซต์แรกนะครับ finnomena นะครับ ก็วิธีการเปิดก็คือเข้าไปที่นะครับเว็บไซต์พิมพ์ว่า finnomena.com นะครับ แล้วก็เลือกเมนูกองทุนนะครับ จากนั้นมันก็จะมาปรากฏเป็นหน้านี้แหละครับ เบื้องต้นนะครับ สมมุติว่าเราจะกองทุนรวม ตราสารหนี้ระยะสั้นใช่ไหมครับ ก็เลือกมาที่ประเภทกองทุนรวม นะครับ เลือกที่ตราสารหนี้แล้วกดไอตัวลูกศรลงเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกตราสารหนี้ระยะสั้น ตึง โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปอันนี้จะแล้วแต่คนและว่าสมมุติว่าก็คือการที่เราเลือกลงทุนผ่านบลจ.อะไรได้บ้างนะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยผมอาจจะบอกว่าโอ้เขาไปเปิดบัญชีกับธนาคาร กสิกรไทยอย่างเดียวนะเขาก็จะซื้อกองทุนของกสิกรไทยอย่างเดียวนะครับ เวลาผมค้นหาผมก็ต้องมาเลือกเนี่ยครับในช่องบลจ.นะครับ ก็เลือกที่ธนาคารกสิกรไทย ตึ้งขึ้นมา มันก็จะมีนะครับ ข้อมูลกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นของกสิกรเนี่ยออกมาอยู่ 5 กองทุน แต่ 5 กองทุนนี้เราเลือกเลยได้หรือไม่ ยังเลือกเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ใน กองทุนรวมที่มันปรากฏอยู่เนี่ยจะมีบางกองที่มันมีเอาไว้เป็นสำหรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ สังเกตดูจะมีคำว่า PVD อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกองทุนที่เอาไว้ซื้อในลักษณะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งเราจะใช้ในการซื้อในแบบกองทุนปกติไม่ได้นะครับ อันนี้ไว้สำหรับพวกบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่เขามีการจัดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้พนักงานในการเก็บออมนะครับ และอีกกองทุนประเภทหนึ่งนะครับที่มันมีเอาไว้ซื้อขายได้เหมือนกัน แต่มันเอาไว้ลดหย่อนภาษี คือมันจะลงท้ายนะครับ มีคำว่า RMF หรือ SSF อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังด้วย เพราะกองทุนพวกนี้จะเป็นกองทุนลดหย่อนภาษี ซึ่งมันมีเงื่อนไขเคลื่อนในการที่เราจะลงทุนเนี่ยจะขายได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องอายุ 55 ปีแล้วมัน ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะมีอธิบายอีกทีแยกต่างหากเกี่ยวกับพวกกองทุนรวม RMF SSF หรือว่า LTF ที่มันได้ยกเลิกไปแล้วเกี่ยวกับพวกกองทุนรวมลดหย่อนภาษีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไม่คลาดเคลื่อนนะตรงนี้เพราะเราจะลงทุนเพียงแค่เก็บเงินลักษณะกองทุนเปิดที่แบบซื้อขายได้ตามปกติเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับเลือกประเภทตรงนี้ให้เราติ๊กคำว่า LTF ออกนะครับ RMF ออกไปแล้วก็ SSF เอาออกไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของนโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับให้ทุกคนเลือกติ๊กว่า เหลือไว้แค่ไม่จ่ายปันผลครับเพราะว่าเราจะเป็นลักษณะการเก็บเงินเพื่อสะสมนะครับแล้วก็ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในเป้าหมายของเรานะครับ เมื่อกองมาได้เช่นนี้นะครับจะเหลือกองทุนอยู่4กองนะของกสิกรนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตัวที่มันมีคำว่า PVD ด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับมันเอาไว้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะจากนั้นนะครับผมจะลองติ๊กดูเนาะ ติ๊กเปรียบเทียบ ตึ้ง ตึ้งตึ้งก็คือเอาเฉพาะแค่กองทุนที่เราคิดว่าเราจะซื้อขายได้ในภาคปกตินะครับ ของ Finnomena เนี่ยมันจะง่ายนะครับเราก็ติ๊ก ที่ ติ๊กถูกที่หน้ากองทุนที่เราจะเลือกเปรียบเทียบนะครับแล้วเราก็กดเปรียบเทียบเมื่อเรากดเปรียบเทียบนะครับมันจะแสดงข้อมูลออกมานะครับตาม หน้าจอที่เห็นเนี่ยนะครับซึ่ง Finnomena เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ผมคิดว่า แสดงผลได้แบบในภาพรวมได้สวยงามนะครับอย่างแรกเลยเราเลื่อนลงมานี่คือผลตอบแทนราย1ปีนะครับ เขาทำกราฟมาให้เห็นเลยว่า ผมขอย่อ ข้อมูลนิดนึงเนาะหน้าจอ ว่าอ๋อ3กองเนี่ยมันมีความ smooth มีความขึ้นขึ้นลงลงของผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าดูจากแค่เส้นกราฟเนี่ยในรอบ1ปีเราจะเห็นได้เลยว่าเส้นที่ดูสวิงมากที่สุดคือสีเหลืองหรือสีส้มเนี้ยนะครับก็คือ KSF Plus นะครับ ที่ดู smooth เลยก็คือเส้นสีเทากับสีน้ำเงินเนี่ยสองกองเนี่ย KSF กับ KASF เนี่ย ก็ดู ผลตอบแทนเนี่ยดูไม่ได้สวิงมากนะครับทีนี้เราดูลองดูยาวกว่านี้หน่อยสัก3ปี นะ3ปีเนี่ยนะครับ KASF เนี่ยก็ดูจะมีผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับ รองลงมาคือ KSF Plus แล้วก็รองลงมาคือ KFS นะครับสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวขอดู5ปีหน่อยสิ อ๋อ5ปีเนี่ยถ้า KFS Plus เนี่ยนะครับ ยังไม่มีระยะเวลาการลงทุนที่ยาวเพียงพอแสดงว่าเขาเพิ่งเปิดกองมาในระยะเวลาแค่3ปีกว่าๆนะครับเลยไม่มีเส้นกราฟแสดงนะครับ แต่ถ้า KSF กับ KASF เนี่ยมีแสดงให้เห็นแล้วนะครับ กราฟก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ เราเห็นแล้วอ๋อลักษณะความผันผวนผลตอบแทนในระยะ1ปี3ปี5ปี3กองนี้เป็นยังไงคิดไว้ในใจตัวไหนเราชอบนะครับเลื่อนลงมาที่เราจะต้องดูต่อก็คืออย่างที่ผมบอก ก็คือการลงทุนขั้นแรกและขั้นต่ำนะครับว่าเราเนี่ยจะมีเงินพอที่จะเก็บออมหรือซื้อกองทุนนี้ไหม กองทุน KSF กับ KF Plus เนี่ย ลงทุน ครั้งแรก500นะครับขั้นต่ำ500เหมือนกัน ทั้ง3กองเลยทั้ง KASF ด้วยก็500 500เหมือนกันเลยทั้ง3กองเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูแหละเอาอันนี้แสดงว่า เรื่องการลงทุนครั้งแรกและครั้งต่อไปเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นในการตัดสินใจเพราะว่าทั้ง3กอง มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นเรานะครับผมก็คิดว่าปัจจัยที่สำคัญเลยก็คงจะเป็นลักษณะ ความผันผวนแล้วก็ผลตอบแทนและที่เราต้องมาพิจารณาอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับถ้าเป็นผมผมอาจจะเลือก KFS นะสีน้ำเงินนะครับเพราะดูก็ smooth ดี หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น KASF ก็ได้นะครับเพราะว่า เส้นมันก็ smooth แล้วก็ระยะยาวเนี่ยก็มีผลตอบแทนที่มากกว่าเพื่อนเลยนะครับ ทั้ง1 ปีก็ดีกว่า3 ปีก็ดีกว่าเพื่อนเห็นไหมเส้นสีเทา5 ปีก็ดีกว่า งั้นเราก็ต้องไปดูครับว่าเราสามารถลงทุนผ่านกองทุนนี้ได้ไหมอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็เป็นการดูแบบคร่าวๆนี้ผมขอดูสัก อีกประเภทหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือตราสารหนี้ระยะกลาง อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นบลจ.กรุงศรีแล้วกันดูซิว่ามีกี่กอง อย่างแรกนะครับเลือก LTF ออก RMF ออกนะครับ SSF ออก แล้วก็เลือกแบบ จ่ายปันผลเอาออกไปนะครับ ให้เหลือแค่เป็นกองทุนรวมทั่วไปกับไม่จ่ายปันผลนะมันก็จะเหลืออยู่3กองแล้วก็กดติ๊ก ติ๊กติ๊กแล้วเราก็เปรียบเทียบแล้วก็ดูผ่านนี่ผมจะดูแบบไวๆเลยนะ เดี๋ยวรอข้อมูลสักครู่นะถ้าผมดูนะผมก็ดูโอเค1ปีเป็นไงวะเส้นไหนดีสุดสีน้ำเงินสีเหลืองใกล้เคียงกันดีสุด พอ3ปีล่ะ3ปีเส้นสีเหลืองดีสุดนะ5ปีล่ะ5ปีนี่เส้นสีเหลืองยังไม่มีข้อมูลเพียงพอนะแต่สีน้ำเงิน กับสีดำนะครับก็ไม่ต่างกันมากนะไม่ต่างกันไม่ห่างกันเท่าไหร่1ปี ดูอีกที3ปี5ปี นะครับถ้าสมมุติว่ากองเนี้ยผมจะเลือกลงทุนอันนี้ตราสารหนี้ระยะกลางเนาะปกติเราก็จะลงทุนอยู่ประมาณสัก2 3 4 ปี 2-4 ปีโดยประมาณนะผมก็จะดู3ปีกับ5ปีอันไหนให้มีผลตอบแทนมากกว่ากัน แต่อย่างอันเนี้ยถ้าผมดูนะ KFA Fix -A เนี่ยก็มีผลตอบแทนที่ดีนะทั้ง1ปี นะครับก็ดูไม่ได้แย่นะครับ3ปีก็ดูดีนะครับดูดีกว่ากองอื่นเลยผมอาจจะเลือก KFA Fix -A นะมาดูที่ การลงทุนขั้นต่ำอ๋อถ้าเผื่อว่า KFM KFM TFI นะจะลงทุนแค่ 1,000 ขั้นต่ำ 1,000 นะครับครั้งต่อไปก็ 1,000 แต่เพื่อเป็น KFA Fix A เนี่ยมันจะเป็น 2,000 แล้วนะครับ ส่วน KFS MUL เนี่ยก็ 2,000 นะ สมมุติใครเก็บได้แค่เดือนละพันก็มีตัวเลือกเดียวแล้วก็อาจจะต้องเลือก KFM TFI นะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าใครพอจะดันได้เก็บได้เดือนละ 2,000 แล้วก็คาดหวังผลตอบแทนที่ดีกว่าผมก็คงจะเลือก KFA FIX A นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูข้อมูลกรองแบบคร่าวๆผ่านเว็บ Finnomena อ่ะถ้าเผื่อว่าเป็น wealthmagik ล่ะนะครับ ก็ให้ทุกท่านพิมพ์ว่า wealthmagik เนี่ยนะครับ wealthmagik.com นะครับ เข้ามานะ หน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นเช่นนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเรากดที่เนี่ยครับค้นหากองทุนที่ต้องการ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราตอนแรกเลยเราเลือกประเภทกองทุนก่อน ก็เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นเนาะสมมุตินะครับ ตราสารหนี้ระยะสั้น สมมุตินะครับ ผมจะ กรองแค่บลจ.กรุงไทยแล้วกันผมก็ติ๊กแค่ตรงนี้นะครับ เป็นบลจ.กรุงไทยเท่านั้น จะเห็นว่าบลจ.กรุงไทยเนี่ยจะมีอยู่ 3 กองนะครับ เราก็ถ้าสมมุติว่าเป็น wealthmagik เนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นกราฟโชว์แบบว่าให้เห็นแบบชัดเจนแบบ Finnomena เลยนะ ผมก็จะดูที่เนี่ยครับ ที่ผลตอบแทน ผลการดำเนินงาน ผมจะคลิกดูเราก็ดูเปรียบเทียบได้เลยเนี่ยนะครับว่า ทั้ง 3 กองเนี่ย 1 ปีอันไหนดีที่สุดเป็น KTST นะ 3 ปีอันไหนดีสุดก็ยังเป็น KTST นะ ถ้าเผื่อ 5 ปีล่ะก็ KTST ดีสุดนะครับ แล้วก็ดูอีกหน่อยก็คือที่ผมบอกก็คือ การซื้อขายอันนี้จะของwealthmagik เนี่ยจะมีแค่โชว์ข้อมูลแค่ การซื้อครั้งแรกว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ KTST เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะเริ่มเห็นติดข้อจำกัดแล้วว่า เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าเราดูแค่ผลดำเนินงานเนี่ย KTST เนี่ยดีสุดเลย แต่มันติดเงื่อนไขว่าโหต้องซื้อขั้นต่ำตั้ง10,000นะ บางคนเนี่ยผมเชื่อเลย โอ้โห เก็บจะตัด รายได้รายเดือนเดือนละ10,000ผมว่าแทบจะ ยากมากนะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เราก็อาจจะต้องตัด choice ตรงนี้ KTST ออก ถ้าสมมุติเราเป็นคนบ้านๆนะเก็บได้แค่เดือนละ1,000 2,000เองพี่ ก็อาจจะเหลือ choice แค่ 2 อันนะครับ ตัด KT ออกไปมาดูผลตอบแทน ย้อนมาใหม่ที เหลือกองแค่ 2 กองนี้แล้วนะ ก็มาดูโอเค KTST Plus A ดูดีกว่าเนาะ KT Plus ธรรมดา เพราะว่าในรอบ 1 ปีก็ดีกว่าเห็นไหมครับ 3 ปีก็ดีกว่า ถึงแม้กองทุนจะเปิดมาไม่ยาวยังไม่ถึง 5 ปี ไม่มีผลตอบแทนเฉลี่ยให้ดูนะ แต่ผมคิดว่าในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาเขาก็ทำได้ดีกว่า KT Plus ธรรมดานะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมผมก็เลือก KTST Plus -A นะครับในการเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นของบลจ.กรุงไทยนะครับ สมมุติเปลี่ยนมาดูตราสารหนี้ระยะกลางบ้างก็เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นตราสารหนี้ระยะกลาง ทีนี้เอาเป็นของบลจ.อะไรดีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไปเชียร์บลจ.นู้นบลจ.นี้นะผมก็ พยายามเปลี่ยนข้อมูลนะแต่ละบลจ.เป็นไทยพาณิชย์บ้าง สมมุติว่า เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางของไทยพาณิชย์นะครับ เวลาเราดูนะครับอย่างที่บอก ผมก็ดูที่ผลดำเนินงาน1ปีอันไหนดีที่สุดก็มี2อันนี้นะครับ2อันแรกกองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขตราสารหนี้นะกับกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารหนี้ plus ได้ 0.24 พอๆกันเลยนะครับมาดูรอบ3ปีล่ะ3ปีไหนดีสุด3ปีก็ยังเป็นกองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขนะ5ปีล่ะ5ปีก็ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขดีที่สุดเลยถ้าเป็นผมมองจาก การกรองแค่ผลตอบแทนผมก็เลือก SCBRF นี้ในการลงทุนนะเอานะครับในส่วนที่เราจะต้องดู นะครับก็คืออีกส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกคือค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะถ้า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขเนี่ยขั้นต่ำ 1,000 แต่อีกกองหนึ่งนะครับกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารหนี้ plus เนี่ย ลงทุนแค่1บาท อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคนบางคนนะเริ่มเก็บได้พี่300 500ผมเก็บได้ไหมกองทุนนี้จะตอบโจทย์น้องนะครับแต่ถ้าเผื่อว่า ได้สัก1,000แล้วก็ผลตอบแทนดีกว่าผมว่าพี่ว่าก็กองทุนเปิดไทยพาณิชย์เกษียณสุขก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า อันนี้ก็เป็นการครับ พูดง่ายๆว่า เวลาผมกองกองทุนเนี่ยผมก็กองคร่าวๆอย่างนี้แหละครับ ในเบื้องต้น แล้วถ้าเผื่อว่าใครเป็นคนละเอียด นะครับอยากจะดูล้วงลึกเข้าไปอีกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ สนใจกองไหนเปิดเข้าไปดูอ่านข้อมูลให้ชัดเจนและ ดาวน์โหลดข้อมูลสำคัญหรือที่เรียกว่า Fund Fact Sheet ออกมาอ่านให้เราสบายใจครับว่าจริงๆแล้วกองทุนนั้น ลงทุนอะไรผลตอบแทนเท่าไหร่มีความเสี่ยงอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ละเอียดและรอบคอบที่สุดก่อนที่เราจะลงทุนกองทุนใดๆก็ตามครับ แต่วันนี้ที่ผมมาแนะนำเนี่ยก็คือวิธีการกรองแบบง่ายๆ กรองแบบคร่าวๆแค่ผ่านเว็บไซต์นะครับ2เว็บไซต์ finnomena กับ wealthmagik จริงๆผมใช้อยู่ประมาณ3เว็บไซต์แค่นั้นนะครับมีอีกเว็บหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำก็คือ Morningstar แต่ผมคิดว่าในการกรองหากองทุนนะเบื้องต้นเนี่ยโอ้โห finnomena กับ wealthmagik เนี่ยนะครับ2เจ้านี้เนี่ย เหลือแหล่แล้วครับในการที่จะใช้งานแล้วก็ การแสดงผลแพลตฟอร์มในการค้นหา สวยงามและเข้าใจง่ายนะครับ แต่ ผมก็มีทางเลือกอีกครับตอนท้ายคลิปนี้นะ สำหรับคน ที่ขี้เกียจจริงๆนะครับผมก็เอาใจผมก็รู้บางคนน่ะไม่ค่อยมีเวลาครับพี่ ผมขี้เกียจ นะครับผมก็ นะครับไปค้นหาทำโพยมาให้แล้ว นะครับ ก็อาจจะไม่ครบทุกบลจ.แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบลจ.หลักๆที่ น่าจะครอบคลุมหลายๆคนแล้วแหละนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลจากบลจ.กรุงศรีบลจ.บัวหลวงนะครับบลจ.กสิกรบลจ.กรุงไทย มีไทยพาณิชย์ เกียรตินาคินแล้วก็ทหารไทยกับธนาชาติอันนี้ เขารวมกันแล้วนะทหารไทยกับธนาชาติเนี่ยธนาคาร2ธนาคารเขารวมกันแล้วผมก็เลย ถือว่าเป็นบลจ.เดียวกัน ถ้าเป็น short term bond นะครับผมก็ทำโพยไว้ให้แล้วว่าประมาณแบบว่ากองทุนไหนที่อันนี้ในมุมมองของผมนะว่าโอเคการซื้อครั้งแรกการซื้อครั้งต่อไปเนี่ยเหมาะกับคนธรรมดาเก็บเงินได้500 1,000ก็พอจะลงทุนได้นะครับ สนใจแต่ละบลจ.ตัวไหนเป็นตัวเด่นในใจผมบ้างอันนี้ในใจผมนะผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อ นะผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อแต่อันนี้ในใจผมว่าถ้าเผื่อว่าผมจะเลือกลงทุนนะครับผมก็คิดว่าถ้าเผื่อว่าผมจะเลือกผ่านบลจ. นี่แต่ละบลจ.เนี่ยผมจะเลือกกองทุนไหนเป็นตัวแทนของตราสารหนี้ระยะสั้นหรือตราสารหนี้ระยะกลาง นะครับ เดี๋ยว ตาราง Excel นี้นะครับผมจะ ลง ลิงก์ไว้ให้โหลดไว้แล้วกันนะครับ ผมอาจจะลงเป็นลักษณะ เป็นรูปภาพนะครับให้ทุกท่านเนี่ย ได้สามารถเอาไปโหลดดูแล้วกันแต่ ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ได้เชียร์ให้ซื้อ แต่ว่าลองไปดูนะครับรายละเอียดตรงนี้เผื่อเป็นข้อมูลคร่าวๆนะ อย่างกรุงศรีเนี่ยผมก็เลือกมาให้แล้วว่าน่าจะเป็นกอง KFS Smart นะเพราะว่ามันซื้อครั้งแรก 1,000 ซื้อครั้งต่อไปก็ 1,000 อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันลงทุนง่ายเป็นกองทุนเปิดไม่มีเงื่อนไขในการลงทุนมากมาย นะครับ Mid Term หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางผมก็ทำ list มาให้เดียวมาเหมือนกันแต่ของตราสารหนี้ระยะกลางเนี่ยทหารไทยกับธนาชาติเนี่ย ไม่มีกองทุนที่โดนใจนะครับผมก็เลยขออนุญาตแบงค์ไว้นะแบงค์ไว้นะครับ ก็คงจะเหลือแค่บลจ.อยู่แค่6บลจ.ที่ผมแนะนำนะครับ ก็ ลองเอาข้อมูลนี้ไปดูครับประกอบการตัดสินใจแล้วก็ อย่างใดก็ตามท้ายที่สุดเนี่ยเงินของท่าน ท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับอย่าเชื่อผมมากผมแค่แนะนำ เหมือนคล้ายๆเปิดประตูให้ท่านเดินเข้าไปแต่ท่านต้องไปค้นหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดองค์ความรู้ความเข้าใจของท่านเองนะครับแล้วท่านจะเลือกลงทุนได้อย่างถูกจริตแล้วก็อยู่กับมันได้อย่างเป็นสุขนะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าทุกๆท่านคงจะได้ความรู้ในการเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้น และระยะกลางแบบง่ายๆแล้วนะครับคลิปต่อไป จะแนะนำกองทุนอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม